ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม นิ้วกูเนาะ Crazy Dino Park นั่นเอง แล้วก็ดูไดโนเสาร์แต่ละตัว ยิ่งรวมร่างมันยิ่ง this not the dinosaur now เก็บขี้ก่อน โอ้ยเนาะ เนาะเฮ้ยขี้หายไหนขี้กูอ๋ออยู่นี่ เอาขี้กูติดไดโนเสาร์ขี้ติดไดโนเสาร์ เอา ไงทีนี้ ได้ละ เอา ฮะ บั๊กอีกแล้ว ว้า เกมบั๊กครับพี่น้อง ช่างมัน สรุปเข้าไปขุดเจอขี้เด้อ ไปขุดจากรอบหนึ่ง แล้วดูท่าว่าเราจะได้อีกัวโนดอนชิ้นส่วนมา2ชิ้นส่วนเลย แต่อาจจะได้ไม่ครบ ตู้3ก้อนพอดี เนี่ยอยู่ก้อนนี้นี่เอง อู้ขาดอีก2ชิ้น สุดยอด เยี่ยมกระเทียมดอง ไดโนเสาร์ย้ายกรงอีกแล้ว เราไงกับไอ้ขี้นี่วะ ช่างมัน นี่ทำทีเป็นก้อนนี้ทำไมมันเก็บได้วะ นี่ไงเจอละ มีหนาวตายไงวะ ไป แล้วเราก็ได้หัวของโปรโตเซราทอปมา1หัว และก็ ก้นของมันน่าจะนะ แวร์ โอ้ ระเบิดตุ้ม พาไปชิ้นหนึ่งไม่เป็นไร ขุดอันนี้ดีกว่า เจอแล้วหนึ่ง แล้วตรงนี้สอง ตรงนี้แล้วกัน ไม่เจอ เจอละ เยี่ยม แล้วเราก็ได้ชิ้นส่วนหุ่นยนต์เพิ่มมาอีกชิ้นแล้ว ไปสู้สักรอบดีกว่า ใส่การ์ดด้วย ไม่เอาไม่เอาการ์ดอื่น โอเค ไป เราเจอกินเนื้อก็ดี เอาการ์ดตีกินเนื้อมาด้วย โอ้กินเนื้อคู่เลยว่ะ โอ้ยพลาด พลาดอีกแล้ว เอาพลาดเหมือนกันเหรอเพื่อน ขอตั้งสมาธิสักหน่อยแล้วกัน เอื้อ กันซะด้วย ตายไปดิ พลาดอีกแล้วกู โอ้ เขาเล่นท่าไม่ตายว่ะ พลาดนี่กันแล้วกัน เพื่อความปลอดภัย ตาย เย้วู้ฮู้ งั้นขอสำหรับคลิปในวันนี้ก็เพิ่งเป็น part แรก งั้นก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยเจอกัน part หน้านะครับ ขอบคุณครับ หายตัว